ก็ฟังแต่ละครั้งก็ฟังองค์เดียวเลยไม่ฟังสองสามองค์พร้อมกันเดี๋ยวมันก็ตีกัน เราชอบองค์ไหนเราก็ไปฟังองค์นั้นมันธรรมะของพระเจ้าก็เหมือนอาหารนะมีหลากหลายด้วยกัน เราชอบรสเผ็ดก็ไปฟังอาจารย์ที่เด็ดดูเดือด เราชอบรสอาหารแบบจืดๆชืดๆสบายๆแล้วก็ไปฟังอาจารย์ที่ท่านสอนแบบนิ่มนวล คนสอนแต่ละคนมีจริตนิสัยไม่เหมือนกัน แต่ธรรมะเนื้อหาสาระของธรรมนี่เหมือนกันต้องสอนสามเรื่องด้วยกันคือหนึ่งละการกระทำบาปทั้งปวงสองสร้างบุญสร้างกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อมสาม ชำระจิตใจให้สะอาดกำจัดความโลภความโกรธความหลงให้หมดไป แต่วิธีการสอนก็เหมือนกับร้านอาหารบางทีเขาก็เอามาเผาเอามาย่างบางคนก็เอามายำ เอามาผัด แต่ก็เป็นอาหารที่กินแล้วก็ทำให้ท้องอิ่มได้เหมือนกัน ธรรมะถ้าเราปฏิบัติมันก็ทำให้ใจเราสงบกำจัดความโลภความอยากได้เหมือนกัน